เออทำอะไร
เก็บไปตัวนี้
เก็บอะไรอะ
ประเก็นปะ
ปะเกน เอ็น เอส อาร์ ร้อยห้าสิบ มีรุ่นอะไรมั่งปะเกน
มี เอ็น เอส อาร์ Sprinter Leo
โอ้โห
แอล เอส หนึ่งสองห้า
โอ้โห
นะคะ ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์
โอ้โห
แล้วก็อะไรอีกอะ
เค อาร์ ร้อยห้าสิบ
เออ อีกเยอะ
วาย ร้อยโอ้โห เยอะมากเลย อ่ะ ประเกนนะครับเดี๋ยวเปิดราคาให้เลยนะครับง่ายๆเลยนะครับประเกนขอดูเลยมันเป็นชุดแบบไหนหยิบหยิบหยิบไอ้ตัวนั้นก็ได้ทางนั้นนะเออมามาสักชุดหนึ่งนั่นน่ะหยิบมาให้ดูนะ นี่อันนี้เลยสปรินเตอร์อย่างเงี้ยเหรอ
อืม
อ่ะใครรับนะครับอือหือพวกนี้นะครับประเกนนะครับเอาไปชุดละ โอ้โหแม่งหนักค่าส่งมากเลย จริงๆอ่ะ เอาไปชุดละแปดสิบบาทส่งให้ฟรี
อือหือ
มาเบาๆนะครับแปดสิบบาทส่งให้ฟรีนะครับเอารุ่นไหนนะครับ มีรุ่นอะไรบ้างขออ่านอ่านให้ชัดหน่อย
มี
นี่อะไร เค อาร์
เค อาร์
โหเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
หลายรุ่นอะมีอะไรบ้างวะเนี่ยอันนี้อะไรยาวๆ
โอ้โห คลิกหนึ่งสองห้า
ทิกร้อยยี่ห้าไอ ค่ะนะคะ
ลีโอ
เอ็น เอส อาร์ ร้อยห้าสิบ อาร์ Sprinter แอล
อืม
เอส ร้อยยี่ห้า ซีบีอาร์
โอ้โห
ร้อยห้าสิบ อาร์
อ่าทางนี้ครับ
อันนี้อะไร เค อาร์ ร้อยห้าสิบ
อ่า
แล้วก็โอ้ยอะไรวะเนี่ย แล้วก็
อืม
เมด
อืม
ตองหนึ่ง
อ่าเมตอง
เมดตอง ลีโอค่ะ
อือหือ
แล้วก็ วาย แปดสิบ
โอ้โหใครรับสนใจนะครับทักหาแอดมินได้เลยชุดละแปดสิบบาทส่งให้ฟรี
วายแปดสิบ แปดสิบบาทฟรี
รุ่นตามที่แจ้ง